คนแรกในวันนี้นะครับ ก็กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ โดยส่วนตัวแล้วผมรู้จักคุณสุรพลมานานทีเดียวนะครับ ก็เฝ้าสังเกตเห็น เด็กหนุ่มคนนี้ประสบความสำเร็จ อย่างดียิ่งนะครับในช่วงที่ผ่านมาทั้งในธุรกิจ ที่ประกอบการเดิมก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะแล้วก็พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ อย่างต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งมาเห็น ได้เข้ามาในโครงการใน การทำโครงการ คอนโดมิเนียมนะครับ ด้วยข้อมูลที่ หลายๆท่านขึ้นมา ให้ข้อมูลซึ่งเป็นองค์ประกอบแห่งความสำเร็จทั้งในเรื่องทำเลในเรื่องการก่อสร้างอะไรต่างๆแม้กระทั่งท่านสินแสได้บอกถึงเรื่อง ฮวงจุ้ยนะฮะ ก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นโครงการหนึ่ง ในหาดใหญ่ที่จะประสบความสำเร็จอย่างงดงามอย่างแน่นอนนะครับในนามของธนาคารธนชาต ซึ่งเป็นธนาคารหนึ่งที่ ให้การสนับสนุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อย่างต่อเนื่องตลอดมานะครับ ธนาคารธนชาตหับหาดใหญ่ ซึ่งมีพื้นที่ดูแลใน 5 จังหวัดภาคใต้นะครับ ก็มีในหาดใหญ่ถึง 9 สาขาด้วยกันก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุน ทั้งเจ้าของโครงการเองนะครับถ้าหากสนใจที่จะใช้โครงการสินเชื่อโครงการก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ทั้งลูกค้า ที่มา ซื้อโครงการนะครับก็ขอเชิญ ใช้บริการกับธนาคารธนชาตได้นะครับก็ในโอกาสนี้ก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ได้ดลบันดาลประทานพรให้ โครงการประสบความสำเร็จ นะครับเป็นโครงการแรกที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามและมีโครงการต่อๆไปให้ เจ้าของโครงการ เป็นนักธุรกิจที่ ประสบความสำเร็จในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ คนที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งในหาดใหญ่นะครับขอบคุณครับ
ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะต้องบอกว่าเป็นลูกค้าของเราแน่นอนค่ะ
ของรางวัลเป็นอะไรครับน้องหมวย
เป็น มองไม่เห็นนะ
เป็นเครื่องดูดฝุ่นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะการให้รางวัลตรงนี้ให้เฉพาะผู้ที่อยู่ในงานนะคะ
ถูกต้องแล้วถ้าเกิดว่าไม่อยู่ในงานกลับบ้านไปก่อนนี่เราจับใหม่เนาะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านที่ อยู่ชั้น 6 มีใครอยู่ชั้น 6 บ้างครับ ชั้น 6 อยู่คนเดียว
น่าจะได้คนเดียวค่ะ
ทั้งชั้นอยู่คนเดียว ชั้น 6 ห้อง A9 คุณณัฐสุรางค์กุมารจันทร์ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ
อยู่คนเดียวแล้วก็ได้จริงๆ
อยู่ไหมครับ อยู่ไหมฮะถ้าอยู่ปรากฏตัวด้วยครับถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วย
อยู่ค่ะ ที่อยู่คนเดียวนั่นแหละค่ะ
เรียนเชิญครับรับรางวัลเลยครับ
นี่สวยๆไปเรียบร้อยนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับถ่ายภาพด้วยนะฮะ
ค่ะ แล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะกล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆ
ก็ขอบคุณมากนะคะจริงๆเมื่อกี้เพิ่งคุยกับคุณดาไปบอกว่าตั้งแต่ จองคอนโดไปแล้วรู้สึกว่ามันอบอุ่นขึ้นเรื่อยๆสำหรับการที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ววันนี้ก็รู้สึก คือคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนที่จองคอนโดที่อื่นด้วยแล้วทุกคนก็จะรู้สึกประหลาดใจว่าเอ๊ะทำไมที่นี่ถึงต้องมีงานเลี้ยงลักษณะนี้ก็เลยบอกว่าก็เราเป็น The Best ไงคะ The Best Condominium ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหคมมากๆเลยนะคะ